ห้า สิ่งที่ได้เรียนรู้จากธุรกิจออนไลน์ สิ่งแรกข้อที่หนึ่งนั่นก็คือจงทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ถ้าอยากจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ จะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่จะชัดเจน แล้วการที่เราจะออกมาทำออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่จะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วเนี่ย คุณยังจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยครูนี่บอกให้ทำต่อเนื่องก็ทำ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 แต่ทำโดยที่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร เป้าหมายไม่ชัดเจน ข้อที่สองจงหาเพื่อนร่วมทาง อย่าไปคนเดียว อย่าเดินทำคนเดียวนะคะทำคนเดียวก็สำเร็จไวนะ แต่เวลาที่คุณมีเพื่อนร่วมทางมันจะทำให้คุณอ่ะมีพลังบวก มีพลังที่จะมุ่งเข้าไปที่จะทำธุรกิจออนไลน์ ข้อที่สามนะคะ อย่าคาดหวังแต่ผลกำไร อย่าคิดแต่ว่าเรื่องเงินเงินเงินอุ๊ยจะทำเงินได้เท่าไหร่จะทำเงินเท่าไหร่ เปลี่ยนเป็นคำว่าจะทำเงินได้เท่าไหร่ ให้เปลี่ยนเป็นว่าฉันจะสามารถช่วยคนได้มากเท่าไหร่ ฉันจะตอบโจทย์ให้ผู้คนได้มากเท่าไหร่ สินค้าของฉันจะช่วยคนได้มากเท่าไหร่นะคะ แทนที่จะมาคิดถึงแต่จำนวนเงินตัวเลขนะคะ อย่าคิดถึงแต่ตัวเลขโอเค ส่วนข้อที่สี่นะคะ นั่นก็คือความจริงใจ ความจริงใจของคุณนะคะ มันจะแสดงออกมาจากสายตาจริงใจทุ่มสุดตัวจริงใจให้กับลูกค้าจริงใจให้กับทุกๆคนจริงใจให้กับงานของคุณนะคะ การที่เราจริงใจอ่ะคนมันดูออกนะคะว่าเราต้องการแค่ผลประโยชน์ หรือว่าเราอ่ะต้องการที่จะช่วยเหลือเขาจริงๆ นั่นคือข้อที่สี่และข้อสุดท้ายทุ่มสุดตัวค่ะโฟกัสแล้วก็ทุ่มสุดตัว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรให้คุณทำแบบเกินร้อยรับรองค่ะว่า คุณจะมีธุรกิจออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ครูได้เรียนรู้จากการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ที่บอกไปทั้งหมดมี ห้า ข้อค่ะเอาบรรยากาศมาฝากนะคะทุกคนรักทุกคนนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ